ปีថ្ម
สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ครับวันนี้ผมนี่ครับจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดู ผมก็ไม่แน่ใจว่า ไอ้ของที่ผมถ่ายอยู่ในสิ่งนี้มันเป็น เพชรแท้หรือเป็น พลาสติกหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับนี่ครับ คุณยายครับเก็บได้เพราะว่าวันนั้นแดด มาอย่างแรงครับพี่น้องแล้วไอ้แสงสะท้อนเนี่ยมันเข้าตามาแล้วก็เลยไปเก็บมานี่ครับ
ไม่ตั้งคืนข้างบน
นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าไอ้ตัวนี้ครับตัวด้านหลังนี่ครับตัวด้านหลัง นี่ครับดูครับการทำ มันน่าจะเป็นของโบราณหรือเปล่าครับ เพราะว่าในละแวกแถวนี้จะเป็น ของโบราณที่ พวก วัตถุเก่าแก่ที่ ฝังอยู่ตามใต้ดินครับ คราวก่อนก็มีคนขุดทำน้ำประปาแล้วก็ไปเจอหยกเป็นแหวนหยก แล้วก็เจอโครงกระดูก เจอโครงกระดูกเจอหยกเจอแหวนเจออะไรหลายๆอย่างครับข้อมือกำลงกำไล มานี่ครับดูครับพี่น้องครับ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพชรพลอยแท้อะไรหรือเปล่าครับก็ นี่ครับ คุณย่าครับเก็บได้ก็เลยเก็บไว้ให้ดูกันว่ามันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะเอาไปให้ร้านทองเขาดูครับ เพื่อมันจะเป็น ของแท้เราก็ดูไม่เป็นหรอกครับพี่น้องครับนี่ครับ แต่การที่จะนี่ครับการตี ทำกรอบนี่ครับค่อนข้างที่จะเนียนตามากครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อืม
นี่ครับนี่การตีกรอบผมว่าน่าจะเป็นของโบราณ เป็นของโบราณเพราะว่า มันโผล่มาจากดินพี่น้องโผล่มา จากดินแล้ววันนั้นเป็น อะไรนะ แสงมันสะท้อนเข้าตาอย่างนี้บ่
อืมอืม
แสงมันสะท้อนเข้าตาแล้วก็
แวบมับแวบวับก็เลย
แวบวับแวบวับมายายก็เลย
ลองไปหยิบมาดูก็เห็นมันแปลก
นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสจะ ไปร้านทองแล้วให้เขาดูว่ามันของแท้หรือมันเป็นอะไรยังไงเราก็ ไม่มีความรู้ด้านนี้เนาะพี่น้องก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเนาะ นี่ครับแต่ว่าการ ตะเข็บที่เขามา ทำนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับสวยมากเลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกไม่น่าใช่ครับพี่น้องน่าจะ
ไม่ใช่พลาสติกดอก
นี่ครับพี่น้อง เป็นน่าจะเป็นของโบราณเนี่ยครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นออเดิร์ฟเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกันเดี๋ยวเรา จะ ให้คำตอบอีกทีว่าของแท้หรือของปลอมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสให้คุณย่าคุณยายไปที่ร้านทองแล้วให้เขาดูให้ เผื่อจะฟลุกเจอเป็นของแท้และเป็นของโบราณ อันนี้อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งตัง นี่ครับ ซูมใกล้ๆ ครับ มันระยิบระยับมากครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ฝากกด Subscribe อุ๊ชิตับ Channel ด้วยนะครับ